สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ค่ะ พบกับครู Kiatmanee กับคณิตศาสตร์นะคะ เช่นเคย วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย นะคะ แล้วก็ขึ้นหัวข้อรอครูนะคะ รอเพื่อน การหาปริมาตรของทรงกระบอก นะคะ ขึ้นหัวข้อ การหาปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ สามารถหาได้จากสูตร ในการหาปริมาตรทรงกระบอกจะมีสูตรตายตัว จะมีสูตรใช้สูตรนี้ตลอดนะคะ ไม่เหมือนกับการหา ปริซึม ปริมาตรปริซึมที่พื้นที่ฐานมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปทรงของฐานซึ่งอาจจะเป็นห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอก การหาพื้นที่ฐานยังไงก็เป็นตัวเดิม เพราะมันเป็นวงกลมฐานของทรงกระบอกจะเป็นรูปอื่นไม่ได้เลยนอกจากวงกลม เพราะฉะนั้นสูตรมันจึงเป็นสูตรตายตัวเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่มีตัวเลข ไม่มีสูตรพื้นพื้นที่ฐานที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ พาย r กำลังสองคือสูตรของพื้นที่ฐาน มันก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงเหมือนกับปริซึมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าฐานมันบังคับแล้วว่าจะต้องเป็นพาย r กำลังสองนะคะ ฐานคูณด้วยสูง สูงในที่นี้จะใช้สัญลักษณ์ตัว h แทนความสูงของทรงกระบอก เพราะฉะนั้นมันก็คือสูตรนี้แหละ เพียงแต่ว่าพื้นที่ฐานมันคือ พาย r กำลังสอง เห็นไหมคะนี่ พาย r กำลังสอง เฉพาะ พาย r กำลังสองนี่คือพื้นที่ฐาน สูงก็คือ h ก็คือความสูง แทนที่เราจะมาเขียนเป็นข้อความว่าพื้นที่ฐานคูณความสูง เราก็จะได้สูตรใหม่เป็น พาย r กำลังสอง h นะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลย นะคะ ปริมาตรของทรงกระบอกคือ พาย r กำลังสอง h ดูเหมือนจะง่ายกว่าการหาพื้นที่ผิวใช่ไหม พื้นที่ผิวจะยุ่งยากกว่า สูตรยาวกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นปริมาตรง่ายๆสั้นๆ รู้ค่าของรัศมีและความสูงก็หาได้ R คืออะไร R ก็คือรัศมีนะคะ สัญลักษณ์ตัว R สัญลักษณ์ตัว R ในสูตรก็คือรัศมี รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ จะวัดจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ได้หมดเลยเท่ากันหมดเลยนะคะ ถ้าวาดให้นักเรียนดูก็จะเป็นอันนี้สมมติว่านี้เป็นวงกลมจุดศูนย์กลาง นะคะ รัศมีจะวัดจากซ้ายหรือจากขวาหรือจากบนหรือจากล่างได้หมดนี่ R ได้หมดนะคะ มันจะมีขนาดเท่ากัน คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวงเรียกว่ารัศมีนะคะ ส่วน h ความสูง H แทนด้วยความสูงของทรงกระบอกเราก็จะวัดจาก เส้นรอบวงของฐานด้านหนึ่งไปหาฐานอีกด้านหนึ่งจะเป็นความสูงของทรงกระบอกนะคะวัดจาก ขอบข้างนี้ก็ได้หรือจะวัดจากแกนกึ่งกลางจาก จุดศูนย์กลางของฐานหนึ่งไปหาจุดศูนย์กลางของฐานล่างฐานบนกับฐานล่างก็ได้ นะคะก็เป็นความสูงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือรัศมีตัวนี้ตรงนี้คือรัศมีนะคะรัศมีคือจากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวง จากจุดศูนย์กลางหนึ่งไปหาจุดศูนย์กลางอีกหนึ่งอีกฐานหนึ่ง ฐานด้านหนึ่งนี่เป็นความสูงนะคะบริเวณที่เขาแลเงาสีฟ้าฟ้านี่คือ พื้นที่ฐานนะคะซึ่งมันสูตรมันก็คือ พาย r กำลังสองพื้นที่ฐานคูณด้วยความสูงก็คือ h กลายเป็น พาย r กำลังสอง h นะคะทีนี้มาดูตัวอย่างการหาปริมาตรของทรงกระบอกบ้าง ตัวอย่างที่หนึ่งอันนี้เขาให้ภาพเรามานะคะจงหาปริมาตรของทรงกระบอกต่อไปนี้ เขาให้มาเป็นภาพนักเรียนก็ต้องดูออกว่า R คือตรงไหนคะห้าหรือสิบ R คือรัศมีนะเป็นห้าหรือเป็นสิบก็ต้องเป็นห้าเพราะ R คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลาง มาหาเส้นรอบวงนะคะห้า ซีเอ็ม คือเซนติเมตรห้าเซนติเมตรความสูงก็ต้องด้านข้างนี้สิบเซนติเมตรรู้แล้ว R เท่ากับห้า รู้แล้ว H เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นแทนค่าได้เลยข้อนี้ง่ายเพราะว่าแค่แทนค่าลงไปเฉยๆแล้วก็คูณการหารกันออกมาก็ได้คำตอบไม่ต้อง ไม่ต้องไป หากว่าจะได้มาซึ่ง R กว่าจะได้มาซึ่ง H มากมายนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูขอขอเวลานอกแป๊บนึงหาปากกาก่อน อ่ะ มา สำหรับข้อนี้เราก็วิธีทำ วิธีทำตั้งสูตรอันดับแรกเลยก่อนที่เราจะหาปริมาตรของทรงกระบอกเราจะต้องตั้งสูตรของการหาปริมาตรทรงกระบอกก่อนนักเรียนก็เขียนปริมาตรทรงกระบอก มีค่าเท่ากับสูตรว่าไงคะ ทบทวนสูตรว่าไงคะ พาย r กำลังสอง h พาย r กำลังสอง h ซึ่งค่าพายค่าพายเรารู้แล้วว่าเราใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ อันใดอันหนึ่งก็ได้ที่จะทำให้เราคำที่จะทำให้การคำนวณของเรามันง่ายนะคะในที่นี้คุณจะใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นี่นะ ตัวพายนะครูแปลงเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ยกกำลังสอง r ก็คือรัศมีจากภาพ r ของเราคือห้าเซนติเมตร R ของเราคือห้าเซนติเมตร ยกกำลังสองก็คือคูณกันสองตัว ก็คูณห้าคูณห้า คูณด้วยตัวสุดท้ายก็คือ h คือความสูง h ของเราก็คือสิบ ก็คูณสิบ ได้แล้ว ทีนี้เจ็ดหารตัวไหนไม่ได้เลยนะคะ เจ็ดตัดห้าก็ไม่ได้ เจ็ดตัดสิบก็ไม่ได้ เจ็ดตัดยี่สิบสองก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวบนทั้งหมดนี่คูณกันแล้วก็หารด้วยเจ็ด ยี่สิบสอง ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบได้สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เอาสองร้อยห้าสิบมาคูณกับยี่สิบสองนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบได้สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบคูณยี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบคูณยี่สิบสอง สองศูนย์ได้ศูนย์ สองห้าเป็นสิบ สองสองเป็นสี่เป็นห้า เป็นห้าร้อย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นห้าร้อยบวกกันได้ ห้าพันห้าร้อย ได้ห้าพันห้าร้อย เอาไม่เห็นอีก ห้าพันห้าร้อย นะคะ คูณกันออกมาแล้วได้ ห้าพันห้าร้อย เอามาหารกับเจ็ดนะคะ ตัวหารตัวนี้ เอามาหารกับเจ็ด เราคูณตัวบนทั้งหมด คูณกันเรียบร้อยแล้ว ได้ ห้าพันห้าร้อย เอามาหารกับเจ็ด เอาใหม่ตั้งใหม่เลย ห้าพันห้าร้อย หารเจ็ด เจ็ดอะไรได้ ห้าสิบห้า ห้ามเกิด เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ลบออก ห้าสิบห้า ลบกันเหลือ หก ดึงศูนย์ลงมา เจ็ดอะไรได้ หกสิบ ห้ามเกิน เจ็ดอะไรใกล้ หกสิบ ห้ามเกิน เจ็ด เจ็ด แปด ห้าสิบหก ลบกันเหลือ เหลือสี่ ดึงศูนย์ลงมา เจ็ดอะไรได้ สี่สิบ ห้ามเกิน เจ็ดห้า สามสิบห้า ลบกันเหลือ ห้า ใส่จุด เติมศูนย์ เจ็ดอะไรได้ ห้าสิบ ห้ามเกิน เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า อ่า เราเอาประมาณ เราเอาเพียงค่าประมาณ มันประมาณนี้มันลบกันแล้วเหลือหนึ่ง มันประมาณ อ่า เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง แต่ครูจะเอาแค่ตำแหน่งเดียว เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด หน่วยเป็น หน่วยของเราเป็น ซี เอ็ม ก็จะเป็น ลบ ซม ลบ คือลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรหน่วยจะเป็นลูกบาศก์ ดังนั้น เวลาเขียนตอบดังนั้น ปริมาตร ทรงกระบอกนี้ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ด ลูกบาศก์ เซนติเมตร จบนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จบตัวอย่างที่หนึ่ง ทีนี้มาดูต่อไป นักเรียนมาดูต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองบอกว่า ตัวอย่างที่สองบอกว่าถังขอถังทรงกระบอกอันหนึ่งมีรัศมียาวเจ็ดนิ้ว รัศมียาวเจ็ดนิ้ว สูงสิบสี่นิ้ว บรรจุน้ำอยู่ครึ่งถัง อันนี้บอกครึ่งถังนะ น้ำมีปริมาตรเท่าใด เอาอีกรอบนะคะ ถังทรงกระบอกอันหนึ่งมีรัศมียาวเจ็ดนิ้ว สูงสิบสี่นิ้ว แสดงว่าค่า R ก็คือเจ็ดใช่ไหมคะ ค่า H ก็คือสิบสี่ บรรจุน้ำอยู่ครึ่งถัง มีน้ำอยู่แค่ครึ่งถังนะ แล้วถามว่าน้ำมีปริมาตรเท่าใด ข้อนี้นักเรียนจะต้องหาปริมาตรทั้งหมดที่ถังจุได้ก่อน พอเราได้แล้วเราเอามาหารสอง ก็คือครึ่งเดียว หาปริมาตรเพียงครึ่งเดียว เพราะว่าน้ำมันจะมีปริมาตร มันจะมีรูปร่างเป็นไปตามภาชนะที่ใส่ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาบอกว่าน้ำเนี่ยมีอยู่ครึ่งถัง แล้วน้ำมีปริมาตรเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราหาปริมาตรของถังทั้งหมดแล้วก็แค่เอามาหารสองเราก็ได้ปริมาตรน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็วิธีทำ เราไม่จำเป็นจะต้องวาดรูปเลย วิธีทำชัดไหมเนี่ย เหมือนกล้องไม่ค่อยโฟกัสให้ครูเลย วิธีทำตั้งสูตรเหมือนเดิมลูก สูตรเดิมของเรา สูตรเดิมของเราก็คือปริมาตรทรงกระบอก มีค่าเท่ากับ พาย r กำลังสอง h พาย r กำลังสอง h นะคะ เสร็จแล้วแทนค่าทีนี้ค่าพายของเราคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณด้วยรัศมี รัศมีโจทย์บอกว่า เจ็ด นิ้ว ใช่รัศมีหรือเส้นผ่ารัศมีเขากำหนดเลยว่าเป็นรัศมีนะคะ อายุกำลังสองแสดงว่าต้องคูณเจ็ด สองตัว แล้วก็คูณด้วยความสูง ความสูงเป็นเท่าไหร่คะ สิบสี่ นิ้ว ตัดได้นะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด หาย เราจะเหลือ ยี่สิบสอง คูณเจ็ด หนึ่ง ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็คูณกับ สิบสี่ จะเป็นปริมาตรทั้งหมด ยังไม่ใช่คำตอบนะคะ เราคูณกันก่อน อ่ะ เราคูณกันออกมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคูณเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่ รวมตัวทดหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คูณกับสิบสี่อีกรอบหนึ่งก็จะได้สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบเป็นยี่สิบเอ็ด สี่หนึ่งเป็นสี่ห้าหก เลขหนึ่งคูณ คูณได้ตัวเดิมก็สี่ห้าหนึ่ง บวกกันจะได้หก ได้ห้า ได้หนึ่ง ได้สองหนึ่งห้าหกนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นสองพัน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลูกบาศก์ ลูกบาศก์นิ้ว ลูกบาศก์นิ้ว อันนี้ต้นจะ อันนี้จะเป็นปริมาตรทรง ทรงกระบอก ปริมาตรถังน้ำ จะได้ ปริมาตร ของถัง ทั้งหมดนะคะ ของถังน้ำทั้งหมดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ลูกบาศก์นิ้ว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ลูกบาศก์นิ้ว แต่ แต่ในโจทย์ข้อนี้บอกว่ามีน้ำใส่น้ำเข้าไปครึ่งถัง แล้วก็หาว่าปริมาตรน้ำนั้นน่ะ มันมีเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกว่าครึ่งถังก็คือเอาคำตอบปริมาตรถังทั้งหมดนี่มาหารสอง เราก็จะได้ สอง พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก โดยตรงนี้เราจะเขียนว่าดังนั้นปริมาตรน้ำ ดังนั้น ปริมาตร น้ำเท่ากับ ปริมาตรน้ำเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หารสอง หารสองได้เท่าไหร่ล่ะคะ ปริมาตรน้ำเราจะได้ สอง สองหนึ่ง ห้า หก หารสอง สองหนึ่งเป็นสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิบหก อ่ะ ได้หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด หนึ่งพันเจ็ดสิบ หนึ่งพัน ต้องใส่ศูนย์ก่อนนะครูเขียนผิดอีกแล้ว อ่ะ หนึ่งพัน แล้วก็เจ็ดสิบแปด ลูกบาศก์นิ้ว อ่า ดังนั้น ข้อนี้เราก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้น ปริมาตรน้ำ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ลูกบาศก์นิ้ว เป็นคำตอบ เป็นคำตอบสุดท้าย จบตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่หนึ่ง หาธรรมดา เอาจับคูณแทนค่าในสูตรธรรมดา ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง หาปริมาตรครึ่งถัง ก็คือหาทั้งหมดออกมาแล้วก็เอามาหารสองนะคะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่สาม